ครับผมตอนนี้การ ขนปุ๋ยหมักนะฮะหรือสารปรับปรุงดิน ที่อัน โรงงานกำจัดขยะมูลฝอยของเอ่อ อบต.ของแม่สายนะฮะก็ได้ขนขึ้นรถให้เราเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้พี่เสมกับน้องเคนก็กำลัง ขึงตะข่ายกันบ่ฮื้อปุ๋ยล้นครับ อ่า เมื่อกี้นี้ผมได้ เดินไป หาผู้จัดการแอร์แล้วก็ พอดีเปิ่นติดงานด่วนก็เลย บ่สามารถมาปาเฮามาชมได้นะในเรื่องของการ ขั้นตอนการหมักปุ๋ยนะฮะเดี๋ยวผมก็เลยว่าจะลองเดินดูรอบๆปาท่านผู้ชมไปดูสักหน่อยก่อนนะช่วงระหว่างที่พี่เสมกับน้องเคนกำลังจัด ผูก ตะข่ายเดี๋ยวผมมานะครับพี่เสมครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ผมเดินดูคร่าวๆนะนี่น่าจะเป็นกาก กากหมูอัน เศษขยะหมูพลาสติกที่ถูก หล่อนแยกออกจากอัน ปุ๋ยนะฮะ อันนี้จะเป็นเศษที่เป็นถูกคัดแยกออกมา และในการล่อน ล่อนปุ๋ยก็อาจจะเป็นลักษณะของ อันนี้ผมจะลองถามข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้น
เนี่ยเขามาตั้งนี้หรอที่มันมันเนี่ยเขาโอเคผมตั้งให้เขาเขาเก่าออกมาตั้งนี้เอา
อันนี้
โอเคสองฟังหรือยัง
ตั้งเดียวไง
อันนี้ขนขึ้นเรียบร้อยนะครับประมาณกี่กระสอบแล้วครับสี่สิบ
ร้อยห้าแกน
กี่แกนครับร้อยห้าแกน
ร้อยห้าแกน
อ๋อขอบคุณเจ๊นักนะครับผม นี่
ร้อยห้า
นี่อันนี้เนี่ยการนี่มากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้
โอ้นี่แสดงว่ามือมาหักนะครับเนาะ
เหมือนละ
ครับ
เหมือนละ
มือเลยเจ้า
ครับ แล้วก็อันก่อนที่จะมาเป็นปุ๋ยที่ร่อนเนี่ยอันนี้คือเครื่องร่อนมันครับ
อันนี้เครื่องร้อน
เครื่องร่อน อ่าเศษเศษพลาสติกก็คือที่เราคัดออกไปพุ่น
คาดออกตักไปทิ้งปุ่น
ที่จริง
ครับ
ตักตักไปทิ้งน้ำบ่อ
ตอนที่เครื่องมันเสียไงถ้าถ้าตอนเครื่องเสียเดี๋ยวปลาไปไทยก็ได้ตอนเครื่องมันเสีย
อ๋อแต่มีเครื่องที่เสียอยู่มั้งครับ
มีมีแต่ว่าเครื่องใหญ่ตีแบบ
เขากำลัง
เครื่องใหญ่มันเสียเลยอ่ะหมายถึงว่าเอาเอาเศษขยะเอาอะไรอย่างมาที่มันจะกองออกมา
อ่า
อันนี้มันจะกองเศษอาหารกับผักผลไม้ออกมา
ครับอ๋อ
ก็จะจะมาจะมาเป็น เป็นอะไรอย่างเป็นปุ๋ย เป็นกากปุ๋ยก่อนเนาะ
อ่าอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลย
มีแยกออกมาแยก
ครับอันเดียวมีไข่ปลาผมไปพอตั้งแต่ขั้นแรกขั้นสองขั้นสามกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ครับสักหน่อย
ได้กะ
เออ
มา
มา
ไปปะ
ไปครับอ่านี่ครับ
ไปเลยลูก
เออไปเลย
ลองเปิด
ลุงลุงชื่ออย่างครับลุง ลุงเติน อ่า ลุงเตินนี่อยู่ที่นี่มากี่ปีมั่วครับโอ้ยเลยเนาะ
เก้าปีไป
เก้าปีไปครับอ่า โอเคครับผมได้ลุงเตินมาเป็นใกล้ นำทัวร์ผมแล้วครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงเตินครับ ขั้นตอน ของการทำปุ๋ยคือตั้งแต่รถขนขยะขนมาแล้วแยกมาครับ
แม่นแม่น
อ่าสมมุติว่ารถขนขยะขนมาแล้วจุดแรกที่เพิ่นจะมาแยกตัดแดครับ
แยกแล้วก็แยกเสร็จแล้วเขาเขาเอาอัน เปลือกมันไปทิ้งยังขยะ
อืม บรรยากาศของเทศบาลตำบลแม่สายก็นี่ฮะโอ้โหล้อมรอบไปด้วยภูเขา วันนี้ก็ต้อง ขอข้อมูลจากลุงเตินอ่าแทนผู้จัดการแอร์นะครับ อันนี้คืออาคารคัดแยกขยะมูลฝอย อ๋อนี่ครับ
เอาลงเอาลงขยะ
นี่ขยะมาลงต้นนี้ก่อนเลย
เอาลงขยะ
ครับ
ตักมาตักมาใส่
ครับ
ตักมาใส่เลินหมุนเลินเดินนู่นตะเคียงตะเคียงนู่นเออเรียกเรียก
ครับอ๋อนี่ขยะนี่คือมันสูนกันอย่างนี้แหละแล้วก็ตักขึ้นไปเลย
ตักขึ้นไปเลย
แล้วมันจะแยกจะได้ครับมันมันจะหู้
แยกแบบเครื่องหมุน
ครับ
มันหมุน
หมุน
จะแยกออกไปไป
อันไหนเป็นพลาสติกอ่ะ
เออถ้าพลาสติกคุณเก็บ
อ่า
คุณเก็บลงเก็บลงเก็บลงมันมีหูมันมีหู
โอเคอ่ะไปหาเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแยกครับคือ เครื่องมันจะขึ้นสายพานไปอ่าเตาที่ผมนึกภาพตามนะ แต่อธิบายตัวนี้เข้าใจผิดเข้าใจถูกบ่ฮู้แต่เราลองไปดูของจริงครับ นี่ฮะขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักหรือสารปรับปรุงดิน ของอบตจัง ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยือนก็ขอมาศึกษาข้อมูลเห็นหน่อย อ๋อนี่เป็นเครื่องใหญ่เลยครับเนาะ นี่ครับเครื่องใหญ่ คัดแยกขยะ อ๋อนี่ขยะก็จะขึ้นไปใต้สายพานนี้ แล้วก็จะมีคนคนช่วยแยกถุงพลาสติกอยู่บนพุ่น
อันนี้อยากคนแยก
ขึ้นไปดูได้ครับ
เก็บของลงพลาสติกขวดน้ำขวดเหล้าขวดเบียร์เก็บแยกเป็นเป็นที่เป็นที่
อ๋อจะมีคนแยกคุณ
เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุง
แล้วก็เศษอาหารกับปล่อยไหลไป
อ่าเศษอาหารกับปล่อยไปว่าแยกไปนู่น
อ่าขึ้นขึ้นไปดูได้ครับ
ได้ได้
ไปเชิญเลยครับผม เอาขึ้นลุงเตินปลาไปดูน้อยครับ อ๋อนี่เนาะมันจะไหลมาอี
อันนี้
สวัสดีครับมาพอบรรยากาศหน่อยนะครับ
นี่จะพัน
อ๋อนี่เขาก็มีหน้าที่แยก ส่วนมากที่เขาแยกนี่เป็นอะไรครับนี่
เป็นขวดแก้วขวดเบียร์ก็
อ๋อเป็นขวดแก้วขวดพลาสติกนี่นะครับเนาะ อ๋อนี่มันจะไหลมาอีกเรื่อยๆนี่ครับแยก อ๋อโอเค
จะแบบถุงยางเราเก็บใส่หู
ครับ
เก็บใส่
เป็นผ้าเป็นพลาสติก
พลาสติก
เป็นขวดแก้ว
ถุงยางขวดแก้ว
อ่า
ขวดแก้ว
อ๋อนี่แผนกขวดแก้ว
อ่า ขวดแก้ว
อ่า สวัสดีครับ
อันนี้สะพานหนึ่งสะพานสอง
<laughs> อ่ามีสองสะพาน
สะพานหนึ่ง
สะพานหนึ่ง
สะพานหนึ่งสะพานสอง
สะพานสองอ๋อนี่คือทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกัน
อ่ามีสองสองสะพาน
เออสองสะพาน
โอเคครับ
มันจะไปเหยียบพุ่น
อ่าแล้วก็
ปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยสองสองสะพานนะปุ๋ยมันจะยักเข้าไปตรงนี้ เข้าเข้าไปไปนู่นไปตกแหละพุ่น
อ๋อปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยที่คัดนี่คือคัดเครื่องนี่ไหมครับ
เออคัดเครื่องนี่
อ่าเครื่องนี้
คัดเครื่อง เออมันจะ
อ๋อเครื่องนี้จะเป็นปุ๋ย
เออปุ๋ยเนี่ยตกนี่
พลาสติกจะไปปุ้น
เศษอาหารเศษผลไม้เศษหยังกระตกเนี่ยปุ๋ยมันตก
ครับ อ๋อ
ตก ก็ไปพุ่นนี่น้องไป
ครับ
เข้าไปพุ่น
อ่าโอเคครับ โอ้เริ่มมาละเริ่มมาละอ่า อ๋อนี่ก็จะเป็นการคัดขวดพลาสติก
เออ อ่า
ขวดแก้ว ถุงพลาสติกผ้า
อ่า
แยกออก
อยาก
นี่ฮะ
อยากทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ แล้ว
บอกเศษอาหารเศษ อันเศษเปลือกผลไม้เปลือกเศษอาหารทอดทิ้งยังก็แยก
ครับ มันจะไปตกพุ่น
พูด
อ่า
ตกหลายพูดนะน้องตกหลาย
โอเคครับอ่าเดี๋ยวเราลอง
ไปไปพูดเหรอ
เดินตัวไปสายมันจะไปไหน
ไปวะ
ครับ
ไปไปเสียพันพูดวะ
ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่า หลังจากที่เศษอาหาร มันไหลไปตั้งสายพานแล้วมันจะไปพดที่ไหน
เนี่ยสะพานสองนี่เนี่ยสะพานสอง
อ๋อ อันนี้เป็นสะพานสอง การทำงานกันเหมือนเหมือนกันนะครับเนาะ เศษอาหารดีตกจากเศษอาหารกับปล่อยให้มันไหลลงเครื่องเลย
เออเดี๋ยวลงไปแล้วลง
อ๋อ ครับ นี่ครับมันจะเป็นดักเศษอาหารอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปไป ไปต่ออ่า ก็ ด้านแรก แยกขยะใหญ่ๆออกก่อนนะฮะหมูขวดหมู แก้วพลาสติกเศษผ้า อืม ครับ
เศษอาหารจากไหนนี่
อ๋อนี่คือเศษอาหาร
เออเศษอาหาร
อ๋อนี่ครับที่ ล่วงลงมาเล็กๆเป็นเศษอาหารนะฮะ จะเห็นนี่ครับมี กากหมูข้าวโพดเศษอาหารเปลือกหอย ขยะเปียกต่างๆใบไม้ใบพัก อาจจะมีขยะอย่างอื่นปนมาพ่องอ่านิดหน่อยอ่า
เออได้ได้
โอเคครับ อ่าเมื่อเศษอาหาร ครับ
อันนี้เป็นเศษปลาอะไรปลาเล็กเป็นเล็กเป็นปลาเป็นปลาเบียร์ปลาเหล้าปลาอย่างตกในหมดเป็นเล็กเศษเล็กเศษ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็มีกองแห่งชั้นหนึ่ง
อ่า
อ๋อหมูเป็น
อ่าอ่าตกตก
อ๋อครับ ฝาเบียร์จ้อน
ที่ ปลาเมียย้อนทุกสิ่งทุกอย่าง
มีดก็มีอ่า
เออมีมีหมด
ครับ อันนี้เป็นโลหะ
เออไม่ว่าเนี่ย
กองนี่รอบหนึ่งอ่า แล้วก็ตั้งนี้ก็จะเป็น เศษ ขยะเปียก
ได้
อ๋อนี่ไหลขึ้นไปตามนี้ครับ
เป็น
นี่ โอเคอ่าเราไปไหนต่อครับ
ไปดูที่ว่า
อ่าไปเข้าโรงงานพุ่น
เอาโรงงานแต่มันตกหมด
อ่า ลองไปดูโรงงานพุ่นครับ เดี๋ยวเขาจะเดินตามสาย สายพานไปนะ อันนี้ก็จะขึ้นสายพานสายพานต้นนี้ จากขยะเปียก เศษผัก แล้วก็แยกมาเป็น ส่วนๆคัดแยกพลาสติกถุงแก้วผ้าอย่างออก มาในโรงงานนี่ อ๋อ ขยะก็จะมาตกในโรงงานนี่ มาดูครับ ปลายทางมันตกมาเป็นจะได อืม
นี่เนาะ
นี่ครับอ๋อ
เออตรงนี้ปุ๋ยตกนี้
ครับ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ตักใส่ ตักใส่รถหกล้อแล้วไปรองพุ่น
ครับ
รองเสร็จแล้วก็รองเสร็จประมาณสองอาทิตย์
ครับ
โม
อื
โมเสร็จแล้วตักไปที่หันน่ะ
ม ครับ
เดี๋ยวไปซื้อปุ๋ยกี้เนี่ย ตักตักไปที่หันแล้วก็ ร้อนหันร้อนออกมาเป็นปุ๋ย
อ่า
มาจากหน่วยงานไหนครับเนี่ย
ครับผม
มาถ่ายทำอะไร
มาจาก G-Folk Sport เป็นช่อง YouTube ครับผม
ไม่ใช่แล้วคุณ ขออนุญาตใครใครมาครับผม
อ่าคุณแอร์ครับผม
อ๋อขออนุญาตแล้วเขาบอกว่าถ่ายทำได้
ครับ ครับผม ครับผม
อ๋อ
<laughs>
แล้วแล้วเราจะมาต้องการข้อมูลอะไรจากตรงนี้ครับ
อ่าจะเป็น อธิบายขั้นตอนการทำปุ๋ยครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมไม่ให้คุณเอเขามาอธิบาย
อ่าเมื่อกี้คุณแอร์บอกว่ามีธุระด่วนเดี๋ยวฮะก็เลยให้ถ่ายทำกันเองกันก่อนก่อนครับ ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแล้วก็ถาม
<laughs> ครับ
ลุงเขาเนี่ยแล้วลุงเขาจะรู้ไหมเนี่ย
อ่ารู้ครับรู้ครับผมเอาข้อมูลเบื้องต้นครับผม อ่า
อ่า
มาเป็นอย่างนะครับลุงอาจะจะได้ต่อครับลุงตอนนี้
จะไปเออ
ได้จากตรงนี้แล้ว
ในจากนี้เดี๋ยวไปจากไหนต่อ
ครับอ่าได้
จะไปจะไปข้างหลังพุ่น
อ่าจากตรงนี้เขาจะขนไปไว้ไว้พุ่นก่อนครับ
นุ เออไปไปไปดองไว้พุ่น
โอเคครับไปดูไปดูหกพุ่นก่อนได้ครับอ่า ตอนนี้เขาได้กากเศษอาหาร ต่างๆแยกแยกโลหะออกนะครับเนาะพลาสติก
เงินก็มีทองก็มี
อ่า ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เขา ได้หู้ได้หันและ อธิบายนะฮะในเรื่องของเชิงวิชาการเขายังไม่ได้ใส่ข้อมูลเตี่ยนะครับเนาะอ่า <laughs> เป็นข้อมูลดิบๆนะครับ ครับ
ปุ๋ยมาดอง
แล้วก็นี่ก็เป็นเศษอาหารนะครับเนาะ
เป็นเศษอาหารหมด
ครับ
ไม่เป็นเศษอาหารื
อ มเป็นเศษอาหารเอามากล่องนี้ตากไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
เออ
ครับ แล้วต้องมีการใส่สารอะไรอย่างเพิ่มก็ครับหรือว่า
มันมีสารนะ
มันมีสารตากแห้งอย่างนี้เลย
เออ
สองอาทิตย์
ดองดองไว้ก่อน
อ่านี่คือกล่องไว้นี่สองอาทิตย์
เออ
หลังจากนั้น
กองไว้ดองไว้ดองไว้เอาน้ำฮดเออ
ดองไว้เอาน้ำฮดเลย
เอาน้ำฮดแต่มาเอาน้ำฮดมันมันจะมิมันจะนาย
อ๋อ อ๋อครับ
มันจะอยู่เหมือนเดิมถ้าเอาน้ำฮดมันจะนายนายนายมันเป็นปุ๋ย
อ๋อครับคือ ฮดน้ำมันก็ครับประมาณ
ประมาณวันละครั้ง
วันละครั้ง
อืมวันละครั้ง
ฮดถึงมันมักน้ำไว้
เออมักไว้
ประมาณสองอาทิตย์
จะมันสอง
ครับหลังจากขั้นตอนนี้แล้วไปไหนต่อครับ
จะไปเนี่ยไปโกดังเนี่ยมันมีส่งสองโกดังเนี่ย
อ๋อมีโกดังสองโกดังอ่าคอยดูหมูโกดังหนึ่งครับ
เออ
อ๋ออันนี้คือการมักน้ำพ่นน้ำไว้
เออเนี่ย
ครับ
ตัวเท่าเนี่ยวัดน้ำ
ครับ
ตัวเท่าวัดน้ำ
อืม อ่า
อ่า คนเฒ่าหดน้ำ
อ๋อฉีดน้ำไว้ตลอด
เออ เออฉีดน้ำ
หมักไว้นะครับเนาะดองไว้
เออหมักไว้ ดองไว้หมักไว้
โอเคครับ
ดองไว้หดน้ำ
อืม นี่ฮะก็จะมีการฉีดน้ำ ในนี้ก็จะมีปนปนไปกับหมูเศษพลาสติก
เออเสร็จ
กากอาหาร เพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายจะต้องคัดแยกหมูนี้ออกจากกันแหมรอบหนึ่ง
ขัดเหยียกหมดเหยียกแล้วไป ต้องไปเหยียก เดี๋ยวชื่อปุ๋ยเมื่อกี้เนี่ยต้องไปเหยียกแต่ฮัน
ครับ อ่า
เหยียก เหยียกเสร็จแล้วก็ตักไปที่น้ำบ่อจบแค่นั้นน่ะ
ครับ อันนี้จะมีวิธีคัดแยกแบบไหนครับ
ร้อน
เครื่องร่อนอ่าเครื่องร่อนคือเครื่องตีอ๋อโอเคครับ
ร้อนเออร้อนเออเออร้อนแต่ฮันเออร้อนแต่ฮันเออ
อ่าขอบคุณครับ
อันนี้ครึ่ง
นี่ <laughs> คือเครื่อง
เออครึ่งปั่น
ปั่น
เออครึ่งปั่นครึ่งปั่นมันเหลียวแล้ว
อ๋อ ครับ
ครึ่งปั่นมันเหลียว
อ๋อนี่ก็จะมีการพลิกปั่นด้วยเครื่องนี่เพื่อให้มันเข้ากัน
เออ เออ ปั่นให้มันเหลว
ให้มันแหลว
เออให้มันเหลว
อ๋อ
ปั่นปั่นปั่นให้มันเหลว
ครับ
ตักเป็นร้อน
ครับ
เออ
โอเคได้ครับขอบคุณครับอ่าอันนี้เป็นเครื่องปั่นนะ
เครื่องปั่น
อ่ามักแล้วก็มีการปั่น
ปั่น
โอเคแล้วก็ไปขั้นตอนสุดท้ายที่เขาไป
อ่าสุดท้าย
กระ ล่อนปุ๋ยตะกี้
เออสุดท้ายละ
โอเคครับอ่าเชิญ
เออสุดท้าย
ครับผม อ๋อ โอเคพอจะนึกภาพออกแล้วครับ ก็ตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณลุงเติร์นนะครับเนาะ
อ่าโอเคโอเค
อ่าข้อมูลที่เขาได้ลงไปในคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลที่จากประสบการณ์คนทำงานจริงนะฮะในเรื่องของอ่าข้อมูลในเรื่องของวิชาการซึ่งวิชาการนี่เขายังบ่ได้ใส่รายละเอียดไปเตี่ยก็
ครับ
บ่เป็นหยังนะครับเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเข้ามา
อ่า เข้ามาก็ได้
อ่าขอเก็บข้อมูลที่เป็นอ่าเชิงวิชาการให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะฮะ
อ่า ครับครับ
วันวันนี้เรามาสบายๆ
ได้ได้
<laughs> เหมือนมาแอลนะครับเนาะ
สบายเออเหมือนแอร์
อ่าเหมือนมาแอลมาพอนะครับ
มันไม่แอร์นี่
ครับก็ต้องขอ
นะ สุดท้ายมันเป็นนี่ละ
อ่านี่คือจุดสุดท้ายละ
เออสุดท้ายละ
นี่ฮะ
ที่เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยสุดท้ายแล้วละ
นี่ครับ ก่อนที่จะมาเป็นกระสอบที่เขาขนขึ้นรถตะกี้นะครับนี่ มันก็จะเป็นปุ๋ยที่คัดกรองแยกแล้วเรียบร้อยแบบนี้ครับอันนี้เป็น ปุ๋ยที่ร่อนออกมาแล้ว นี่ฮะ เป็นปุ๋ยนี่เป็นเนี่ยเป็นกากเป็น เศษอาหาร ร่อนลงมามีสารอาหารเยอะมากครับในตรงนี้ก็สามารถเอาไป ผสมดินแล้วก็ทำการเกษตรปลูกได้ ตะกี้ สัมภาษณ์ท่านผู้จัดการแอร์บอกว่า ถ้าปลูกเป้านี่เหมาะอยู่นะครับเนาะ ใส่ใส่ก้อมเป้านี่เหมาะอยู่นะครับเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างใส่ได้หมด
ใส่ได้หมด
เออทำนาทำสวนปลูกโดนไม้ปลูกเกาดอก
ได้หมดเลย
ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมครับ ก็นี่ครับผมก็ถือว่าโชคดีครับอันตีปีบุ๋มนะครับเปิ้นได้ฮู้จักกับอันผู้จัดการแอร์แล้วก็แนะนำให้ผมมาทดลองใจดูก่อนเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยมูนี่ไปทดลองปรุงดินตีหนองเลงซ้ายนะครับ
ครับได้ได้
อ่าเป็นดินที่ขุดจากหนองซึ่งสารอาหารมันบ่ค่อยมีแต่ถ้าได้ปุ๋ยตอนนี้ลองไปปรุงดู
ได้ได้
ผมคิดว่าคุณภาพดินน่าจะดีขึ้นเหมาะสำหรับการฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวปลูกป่าปลูกก็ไม่ปลูกผักในหนองเลงซ้ายนักขึ้นถ้าจะได้ก็ต้องขอขอบคุณลุงเตินพร้อมทีมงานนะครับ
อ่า โอเคโอเค
ขอบคุณครับแล้วก็
อ่าอ่าขอบใจ
ฝากขอบคุณผู้จัดการแอร์
โอเคโอเค
อ่าตัวเองครับผมถ้าจะได้ผมมีโอกาสผมจะแวะมาแอลใหม่ครับ
ขอบใจครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
<laughs> นี่ครับอันนี้จะเป็นปุ๋ยที่ร่อนออกมา ส่วน กากเศษ นี่ครับพลาสติก ใหญ่ๆก็เนี่ยคัดแยกออกมาร่อนออกมาแบบนี้ นี่คือเครื่องร่อนนะครับ โอเคครับผมถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามเพื่อกำลังใจการทำงานของ G-Folk แล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนะฮะว่าจะมีโครงการอะไรอย่างตีอัน ช่วยกันพัฒนาหนองเล็งซ้ายแล้วก็จะมีหน่วยงานไหนเข้ามา สนับสนุนแหมก็อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปครับสวัสดีครับ